天然古佛师尊慈悲训 พระโอวาทบรรพพุทธะ พระบรรพจารย์เมตตา 修道人戒定慧于贪嗔痴 ผู้บำเพ็ญธรรมใช้ศีล สมาธิ ปัญญาในการขจัดความโลภ โกรธ หลง 修道人以戒定慧于贪嗔痴 ผู้บำเพ็ญธรรมใช้ศีล สมาธิ ปัญญา ขจัดโลภ โกรธ หลง 怎么看到了利益而忘了道义 แต่เพราะเหตุใดพอแลเห็นผลประโยชน์กลับลืมคุณธรรม 随波逐流 ล่องลอยไปตามยถากรรม 考自己又考同修呢 ทดสอบตัวเองและทดสอบผู้ร่วมบำเพ็ญล่ะ 当时时审思自己用的什么心 พึงคิดใคร่ครวญเสมอว่าตนใช้จิตอะไร 几分是道心 เป็นจิตธรรมกี่ส่วน 几分是人心 เป็นจิตคนกี่ส่วน 几分是学心 จิตมโนธรรมกี่ส่วน 到底修道了这么多年 แท้จริงบำเพ็ญธรรมมาหลายปีเช่นนี้ 自己的进步在哪里 ความก้าวหน้าของตนอยู่ที่ใด 若说这些不好的杂质 หากกล่าวว่าสิ่งปนเปไม่ดีเหล่านี้ 永远都跟着自己 ติดตามตัวเราไปตลอด 最后都是障碍 ในที่สุดล้วนกลายเป็นอุปสรรค 不仅障碍自己 ไม่เพียงเป็นอุปสรรคของตนเท่านั้น 更障碍别人 ซ้ำร้ายยังเป็นอุปสรรคกับผู้อื่น 还障碍了九玄七祖 ยิ่งกว่านั้นยังเป็นอุปสรรคของบรรพชนเจ็ดชั้น ลูกหลานเก้าชั่วคน